จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณ2ตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลในงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตร2ตัวล่างอีกสูตรหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมขอแนะนำสูตรนะคะชุดข้างบนเอาหลักร้อยครั้งที่1 3ครั้งบวกหลัก10ครั้งที่2 3ครั้งบวก6คงที่นะคะแล้วสำหรับชุดข้างล่างเอาหลัก10บน3ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่1นะคะบวก2บวก1นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้การจับชุด2ตัวล่างทั้งหมดได้6ชุดนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนหลักร้อยครั้งที่1 3ครั้ง8คูณ3 24 24บวก1นะคะ25 25บวก1 26 26บวก1นะคะ27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก6คงที่นะคะได้13ได้เลขเด่น3นะคะ และสำหรับชุดข้างล่างหลัก10บน3ครั้งนะคะ0 3ครั้งก็ยัง0นะคะท่านผู้ชม0บวก1นะคะได้1 1บวก2นะคะได้3 3บวก1นะคะได้4จากสำหรับผลออก รางวัลที่ขออภัยนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก73จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข7และเลข3และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1เลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก73เพราะฉะนั้นในงวดนี้การจับชุด2ตัวล่างนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว73นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่1 3ครั้ง2คูณ3ได้6 6บวก3นะคะได้9 9บวก3 12 12บวก3นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวกกับ6คงที่นะคะได้11ได้เลขเด่น1และชุดข้างล่างหลัก10บน3ครั้ง3 3คูณ3นะคะได้9 9บวก0ก็ยัง9นะคะท่านผู้ชม9บวก2นะคะได้11ได้เลขเด่น1 1บวก1นะคะได้2จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก19 ในงวดนี้การคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้เลข5และเลข1และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข9เลข1และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ19เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตร2ตัวล่างในงวดนี้การจับชุดนะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว19เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบน3ครั้ง0 3ครั้งก็ยัง0นะคะท่านผู้ชมบวกหลัก10ครั้งที่2 3ครั้ง0 3ครั้งก็ยัง0นะคะท่านผู้ชม0บวก0ก็ได้0นะคะท่านผู้ชม0บวกกับ6คงที่นะคะได้6จ้ะสำหรับชุดข้างล่างหลัก10บน3ครั้ง2คูณ3ได้6 6บวก6นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก2นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก05สำหรับการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข0และเลข6และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข2เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว05เพราะฉะนั้นในงวดนี้การจับชุด2ตัวล่างชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก05เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่1 3ครั้ง7คูณ3 21 21บวก8 29 29บวก8 37 37บวก8 45 45ได้เลขเด่น5นะคะ5บวกกับ6นะคะได้11ได้เลขเด่น1และชุดข้างล่างหลัก10บน3ครั้ง7คูณ3 21 21บวก5 26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2นะคะได้8 8บวกอีก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก56จ้ะในงวดนี้การคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้เลข5และเลข1และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข6เลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว56เพราะฉะนั้นในงวดนี้การจับชุด2ตัวล่างชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก56นะคะท่านผู้ชม56นี้คืองวดประจำวันที่16เมษายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่2พฤษภาคมพศ2564นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรานะคะแนวทาง2ตัวล่างทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ จ้ะเรามาคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักร้อยครั้งที่1 3ครั้ง1คูณ3ก็ได้3นะคะ3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1นะคะได้6ได้เลขเด่น6นะคะท่านผู้ชม6บวก6คงที่นะคะได้12ได้เลขเด่น2นะคะ และชุดข้างล่างหลัก10บน3ครั้ง8คูณ3นะคะ24 24บวก3 27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก2นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวล่างของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะชุดข้างบนได้เลข6และเลข2นะคะและชุดข้างล่างคำนวณได้เลข7เลข9และเลข0นะคะท่านผู้ชม สำหรับการจับชุด2ตัวล่างในงวดนี้สูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้จับชุดได้ทั้งหมด6ชุดนะคะ ได้6 7 6 9 6 0 2 7 2 9 2 0นะคะท่านผู้ชม สำหรับจะขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเรา ทำการคำนวณแนวทาง2ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมการจับชุด2ตัวล่างของเราในวันนี้ทั้งหมดได้6ชุดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะได้6 7 6 9 6 0 2 7 2 9 2 0นะคะท่านผู้ชมทั้งหมด6ชุดนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะท่านผู้ชม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ